วันนี้เราจะไป ดูเห็ดละโงกกันนะคะ
โอ้ดูมันทำมีดตะเละแล้วไงคนนึง
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า มือใหม่หัดเข้าป่าค่ะ มีถุงแล้วก็มีมีดมา เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เห็ดไหม ตามตาม นี้จะตามน้านะคะ ไปหาเห็ดละโงกกัน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะน้า พามา
รอตีนวัวมันนี้มัน
นี่มันมีกอไผ่ที่มันมีกอกกมันต้องมี ถ้วยโฟม ตาดีมากเลยเห็นถ้วยโฟมเป็นดอกเนี่ย ขกป่านะคะ อันนี้คือเราไม่รู้ว่าเราอยู่ป่าโซนไหน แต่ไม่ใช่โซนป่าของที่บ้านหมูอ้วนนะคะ เพราะมาหาน้าอยู่อีกหมู่หนึ่ง อันนี้ตะขบป่า
มีหนามด้วยเนาะ
มีหนามด้วย ใช่ เดี๋ยวถ้าเราเจอเห็ดสักดอกหนึ่งเราจะ เฮลั่นแล้วแหละ ขอสักดอก ดอกละโลเลยนะ
อันนี้พื้นที่ห่างจากถนนใหญ่มาประมาณห้าร้อยเมตร
ดอกหนึ่ง
เฮ้ย
นี่
นี่ไง
ไหนอะ
โอ้ยเละหมดแล้ว
อุ้ย
โอ้ยนี่เหรอ อันนี้เห็ดอะไรล่ะนะกุ้ง
เห็ดละงูขาวเนี่ยก็กินได้
อ๋อที่บ้านมัน เออเหมือนที่บ้านเลยอะพี่
เมื่อกี้เห็นดอกมันอยู่ตรงนี้ไหนล่ะ
ไม่รู้ดิ
มองเห็นแวบๆอยู่
ใช่ ไม่ใช่ แล้วนี้ล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อัน
อันนี้คือเห็ดเมานะคะเพื่อนๆถ้าเจออย่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ โอ้ น้าเจอแล้วนะคะน้าเจอแล้วเดี๋ยวไปดู ไหนไหนไหน
ยัง
นะกุ้งเจอละโงกเหลือง
มันมีสีเหลืองสีน้ำตาลสีขาว
โอ้นี่ไง
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะโอ้มีเหมือนในอินเทอร์เน็ตที่เจอจริงอะนะกุ้ง
เนี่ย นี่คือเห็ดละโงกเนี่ยเนี่ย
โอ้ยพี่เก่งมาดู
เนี่ย
สวยมาก
อืม
ดงนี้แหละดงเห็ดละโงกเลยแหละบอกไว้ก่อนเมื่อก่อนทีนี้ฝนมันตกจัด
อ๋อ
ถ้ามีแดดนะมาเหอะบึ๊บปั๊บ
เนี่ย
เนี่ย อันนั้นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเขาก็ชอบกินกันแต่ยายกุ้งไม่ชอบกิน
กินได้ แต่กินได้ใช่ไหม
กินได้มันชอบขมๆมันต้องลวกน้ำก่อนยายกุ้งเลยไม่
ไหน
โอ้โห
กิน
อ๋อ
เออนั่นแหละเห็ดผึ้ง
มัน
อุ้ยดอกเบลเลอร์เลยนี่มันโรยแล้วเห็ดผึ้ง
นี่ ถ้ามันตุมๆนะมันจะเป็นไข่กลมๆนะเข่งเนี่ย
เจอเห็ดผึ้งหนึ่งดอก
ไข่ไข่เนี่ยมันอร่อยมากเลยแหละเนอะ
อืมอันนี้
สวยมากเลยอะละโงก
ละโงกขาว
เออเนี่ย
ขาวเห็นละโงกขาวกันยัง
เนี่ย
โอ้ยสวยอะ
นี่นี่
เหมือนไข่เลยเนาะ
เออไข่เลยยิ่งอร่อยเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ย
รสชาติมันยังไงอันเนี้ยนะคุณ
โอ้ไม่อยากบอกเลยอร่อยสุดๆ
อุ้ยบอกเลย ว่าหน่อยอยากจะชิม
เหมือนไข่นะ
เออเหมือนไข่เลยเหมือนในเน็ตมากเลยอ่ะ
อืม เนี่ยตอนแถวนี้เดินแยกกันหามันมีเยอะแยะที่ดงคือดงมัน
อ๋อในตามแถวนี้นะ อันนี้คือดงเห็ดละโงกนะคะเดี๋ยวเราจะแยกทางกันหาแต่เมื่อกี้ได้เห็ดผึ้งที่เขาไม่ค่อยชอบกินกันมาหนึ่งดอกจะไปหาเห็ดละโงกต่อ
เออ
สู้ๆเราต้องได้
นี่เลยดงของเด็กเก่งด้านหน้า
นี่นะคะเราก็ได้เห็ดมาแล้วนะคะ ของน้าน้าได้หมดเลยของหมูอ้วนไม่ได้อะไรนะอันนี้เป็นละโงกสีเหลืองแล้วก็อันนี้เป็นละโงกสีขาวอ่ะนี่นี่หัวเขาจะเป็นอย่างนี้ สวยมากเลยอ่ะครั้งแรกที่เห็นเห็ดแบบ แบบไปขุดเองเลยนะคะโอเค ส่วนของหมูอ้วนที่ได้มาก็คือจะโชว์เพื่อนดูนะคะอันนี้ของน้ากุ้งอ่ะ ของหมูอ้วนที่ได้มาคือ
มีเห็ดมันปูด้วยเห็ดมันปูนี่มันขึ้นมากมายมากมายนะเต็งเลย
กระถิน เจอแต่เห็ดเมาค่ะเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมาสนุกสนานในป่าช่วงเวลาหลังฝนนะคะเผื่อถ้าใคร มีป่าก็ลองเข้าดูนะคะสนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ